ระณัง คะโต จัตตาริ อริยสัจจานิ สัมมัปปัญญายะ ปัสสติ ทุกขัง ทุกขสมุปปาทัง ทุกขัสสะ จะ อติกกมัง อริยัญจะ ทังคิกัง มัคคัง ทุกขูปสมะคามินัง เอตัง โข สรณัง เขมัง เอตัง สรณมุตตมัง เอตัง สรณมาคัมมา สัพพะทุกขา ปะมุญจติ นมัตถุรัตนตยัสสะ ขอความนอบน้อมของข้าพเจ้าจงมีแด่พระรัตนตรัย ก็เจริญพรญาติโยมนะ สาธุชนผู้ใคร่ในการให้รักษาศีลทุกท่าน <laughs> ก็วันนี้เป็นวันพระเนาะ วันพระใหญ่ก็มาทำบุญกันเยอะ ก็อนุโมทนาบุญก่อนเลยนะ จะเป็นการให้ทานก็ดี สมาทานศีลก็ดีนะ การสวดมนต์ก็เป็นการเจริญภาวนาได้ ก็เมื่อวานอาจารย์แสดงเรื่องอะไรเนาะ พอจะจำได้ไหม นะ เรื่องหญิงกับแม่ยายเนาะ คิดจะฆ่ากันเนาะ ทีแรกก็แม่ยายก็จะให้หญิงนั่นแหละมาเป็นที่พึ่งใช่ไหม เวลาหาสะใภ้มาก็อยากจะเป็นที่พึ่งมาช่วยการงานบ้านทั้งหลาย แต่สุดท้ายก็เขาเรียกภัยเกิดแต่ที่พึ่งนะ หญิงนั้นก็นะ ไม่ได้เป็นที่พึ่งให้แก่แม่ยาย แถมจะคิดจะฆ่าอีกต่างหากนะ อันนี้ก็เรียกว่าภัยเกิดแต่ที่พึ่ง เพราะสิ่งเหล่านี้ท่านบอกว่ามันเป็นที่พึ่งได้ชั่วขณะแป๊บเดียวเนาะ นะ มันก็พึ่งได้แหละ แต่มันพึ่งได้แค่แป๊บเดียวนะ มันก็อาจจะเกิดภัยได้ ก็วันนี้ก็จะเอาเรื่องพราหมณ์ปุโรหิตชื่ออัคคิทัตเนาะ เคยฟังไหมเนาะ <laughs> นะ ก็ลองมาฟังกันดูนะ ก็จะถามว่าวันนี้ และ <coughs> ต่อไปนะ เราท่านทั้งหลายเนี่ยมีอะไรเป็นที่พึ่งนะ ก็ลองตั้งคำถามไว้ก่อนเนาะ ว่าเราเนี่ยมีอะไรเป็นที่พึ่งนะ ทางแต่ละทางที่เราทำแต่ละวันเนี่ย เราทำไปทางไหนกัน <laughs> นะ ทำมาหากินนี่แหละนะ มันก็มีทางของมันอยู่นะ ถ้าทำด้วยโลภะจะไปไหน <laughs> นะ ก็ไปสิ่งที่ที่ไม่สบายนั่นแหละ ถ้าเวลามันให้ผลขึ้นมานะ ในขณะจิตสุดท้ายนั่นแหละ แต่ถ้าเรามีพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์เป็นที่พึ่งล่ะ จิตสุดท้ายเราจะเป็นยังไง มันก็จะผ่องใสเนาะ เหมือน <coughs> ทั้งหลายนะ บุคคลทั้งหลายที่ตายไปแล้วมีพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งนะ เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องเกิดที่พระเชตวันนะ เมื่อพระศาสดายังมีพระชนม์อยู่นะ เกิดที่พระเชตวัน ก็ดังได้สดับมานะ พราหมณ์อัคคิทัตนะ เป็นปุโรหิตของพระเจ้ามหาโกศลนะ ครั้นเมื่อพระราชบิดาสวรรคตแล้ว พระราชาก็นามว่าปเสนทิโกศลนะ ผู้นี้ก็เป็นปุโรหิตของพระบิดาของเราเหมือนกันนะ ก็เป็นสองรุ่นนะ เขาจึงตั้งไว้ในตำแหน่งนั้นแลด้วยความเคารพนะ ตั้งแต่พ่อก็เป็นปุโรหิตเหมือนกันนะ ยันลูกก็เป็นปุโรหิตเหมือนกันนะ ที่ปรึกษาพระราชานั่นเองนะ ก็ในเวลาที่เขามาสู่ที่บำรุงของพระองค์ ก็ทำการลุกรับอาสนะที่เสมอกันเนาะ เพราะว่ามีอายุเยอะ เวลานั่งก็นั่งอาสนะที่เสมอกันเดียวกับพระราชาเลย อัคคิทัตนั้นก็เลยคิดว่าพระราชานี้เนี่ยเคารพเรามากเหลือเกินเนาะ นะ เพราะว่าเราทำงานมานานแล้วเราก็มีอายุเยอะด้วยนะ แต่เราเนี่ยไม่อาจจะเอาใจพระราชาหนุ่มได้ <laughs> นะ เราแก่แล้ว พระราชานี่หนุ่มเกินไป ก็เลยคิดว่าคนที่เสมอกันนั่นแหละสมควรนะ เพราะว่าถ้ามีวัยเสมอกันเนาะ ก็จะปรึกษาอะไรกันได้ง่ายนะ ก็จะมีความสุขนะ เขาคิดอย่างนี้แล้วก็เขาก็คิดว่าเราเนี่ยจะบวชดีกว่า <laughs> เนาะ บั้นท้ายชีวิตเนาะ ไม่มีอะไรแล้วก็ไปบวช เขาก็เลยกราบทูลให้พระราชานะ ให้อนุญาตนะ ไปขอพระราชาอนุญาตก่อน แล้วก็ให้คนเนี่ยตีกลองไปในพระนคร สละทรัพย์ของตนนะ จะบวชก็ต้องสละทรัพย์ก่อนเนาะ ถ้ามันมีเยอะก็มันก็เป็นเครื่องกังวลเนาะ ถ้าไปบวชแล้วมีทรัพย์เยอะก็สุดท้ายก็ นะ เดี๋ยวก็กลับมานั่นแหละ ถ้ามีทรัพย์นี่ก็เป็นวิธีนะ ก็ต้องสละทรัพย์ก่อน ก็ให้ทาน 7 วันนะ มีทรัพย์มากให้ 7 วันก็ยังไม่หมด บวชเป็นนักบวชภายนอกนะ ก็ไม่ได้บวชในพุทธศาสนานะ บวชภายนอกอยู่ บุรุษ 10,000 อาศัยอัคคิทัตนั้นก็บวชตามนะ เขาเป็นใหญ่ คนใหญ่คนโตเนาะ เห็นคนใหญ่คนโตบวชก็เลยบวชตาม 10,000 คน หายากเนาะ ที่จะบวชเยอะๆ นะ อัคคิทัตนั้นพร้อมด้วยนักบวชเหล่านั้นอยู่ระหว่างแคว้นอังคะและมคธะและกุรุต่อกันนะ อยู่ เรียกมุมเนาะ เรียกสมัยนี้ก็สาม เขาเรียกสามอะไร <laughs> ที่อยู่ทางอุบลนะ ที่มีประเทศลาว ประเทศไทยนะ ประเทศสามเหลี่ยมทองคำนั่นแหละนะ สามประเทศอย่างนั้นนะ ท่านก็ไปอยู่ตรงนั้นเลย แล้วก็ให้โอวาทว่า พ่อทั้งหลาย บรรดาเธอทั้งหลาย ผู้มีกามวิตกเกิดขึ้นนะ เวลาคิดถึงกามนะ รูป เสียง กลิ่น รสเนี่ย เวลาชอบใจแบบเนี้ยเกิดขึ้นนะ ก็จงเอาหม้อขนทรายหม้อหนึ่งนะ เวลาเกิดทีหนึ่งก็ไปขนทรายมาหนึ่งหม้อนะ ให้มาเกลี่ยลงตรงนี้นะ นักบวชก็รับคำว่าดีแล้ว ดีแล้วครับนะ ก็ในเวลาที่วิตกเกิดขึ้นก็ทำอย่างนั้น เป็นยังไง สมัยอื่นต่อมานะ ได้มีกองทรายใหญ่ นี่นะ ปกติของชาวโลกเนาะ มันก็มีกามวิตก พยาบาทวิตก วิหิงสาวิตกเกิดขึ้นนะ หลายๆ อย่าง ก็ทำให้กองทรายน่าจะใหญ่ท่วมวัดเราเลยนะ <laughs> คน 10,000 เนาะ คนเยอะ ก็มี พอมีกองทรายใหญ่ก็มีนาคตัวหนึ่งนะ ชื่อว่าอหิชัตตะนะ ได้มาครอบครองนะ ได้มาอยู่ในกองทรายนั่นแหละนะ ชาวแคว้นทั้งหลายนะ อังคะก็ดี มคธะก็ดี กุรุก็ดี ก็เลยนำเครื่องสักการะนะ ไปบูชา <laughs> นะ สมัยนี้ก็มีเนาะ นั่นนี่แหละ เพราะว่าไม่ได้เรียน ไม่ได้ศึกษาเนาะ ก็เลยไป ก็ถวายแก่นักบวชเหล่านั้นทุกๆ เดือนนะ ครั้งนั้น <coughs> อัคคิทัตก็ได้ให้โอวาทแก่ชนเหล่านั้น ดังนี้ว่า ท่านจงถึงภูเขา ถึงป่า ถึงอาราม ถึงต้นไม้นะ จักพ้นทุกข์ได้ อันนี้ก็คิดเองอะนะ แล้วก็ให้โอวาทไปนะ มีต้นไม้ มีอะไรต่างๆ แล้วก็กล่าวสอนอันเตวาสิกของตนโดยโอวาทนี้เหมือนกันนะ ใครจะมาทำบุญก็สอนไปแบบนี้แหละ นะ ถือต้นไม้นะ เป็นที่พึ่ง ก็ฝ่ายพระโพธิสัตว์นะ เสด็จออกมหาภิเนษกรมณ์นะ ตอนนั้นยังไม่พุทธเจ้าก็เรียกว่าพระโพธิสัตว์นะ ออกบวช แล้วต่อมาก็ทรงบรรลุสัมโพธิญาณแล้ว ในสมัยนั้นก็ทรงอาศัยกรุงสาวัตถีประทับอยู่ในพระเชตวันนะ ในจวนจะรุ่งก็ตรวจดูสัตว์โลกนะ ก็เป็นปกติของพระเจ้าเนาะ ใครที่สามารถ เขาเรียกมีบุญมีอุปนิสัยที่สั่งสมไปแล้ว ก็จะเข้าในข่ายพระญาณนะ ท่านก็จะตรวจตอนเช้าตรวจตอนเย็นนะ ของเราก็สั่งสมไว้เนาะ สักวันหนึ่งก็น่าจะได้เข้าข่ายพระญาณพุทธเจ้ามั่ง ก็เห็นนะ ชนเหล่านั้นทั้งหมดนะ มีผู้ถึงพร้อมด้วยอุปนิสัยแห่งพระอรหันต์เลยนะ โอ้ เป็นไง เขาสั่งสมมาแล้วเนาะ ก็เห็นเลยว่าจะได้นะ ก็ในตอนเย็นจึงเรียกพระโมคคัลลานะมาแล้วก็ตรัสว่า ท่านโมคคัลลานะ เธอจงไป เธอเห็นอัคคิทัตนั้นไหมนะ ที่อยู่ทางท่าน้ำนู่นน่ะ นะ พระเถระก็กล่าวว่าเห็นพระเจ้าข้านะ แล้วก็บอกให้ไปข่มนะ พระเถระก็เลยกล่าวว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ชนเหล่านั้นมาก ข้าพระองค์ผู้เดียวจะข่มขีไม่ได้ <laughs> นะ ชนเหล่านั้นมีเยอะนะ ถ้าพระองค์จักไปด้วยนะ ชนเหล่านั้นจักพึงถูกข่มขีได้ ถ้าพระองค์ไปด้วยนี่น่าจะข่มขีได้นะ พระศาสดาก็ตรัสว่า แม้เราก็จักไป แต่เธอจงไปก่อนเถิดนะ พระเถระก็ไปก่อนนั่นแหละนะ ก็คิดว่าชนเหล่านั้นมีกำพล ทั้งมีกำลังมาก แม้เราจะพูดอะไรในที่ชุมชนทั้งปวงไซร้ ชนเหล่านั้นแม้ทั้งหมดก็จะลุกขึ้นโดยความเป็นพวกพวกนะ นะ ถ้าไปแบบไปพูดที่มันแบบไม่เหมือนกันนะ ก็จะถูกคัดค้านใช่ไหม หรืออาจจะถูกทำร้ายได้นะ จึงทำฝนนะ มีเม็ดหยาบให้ตกด้วยอานุภาพของตน พอฝนตกก็ไง ก็หลบกันไปหมดใช่ไหม ก็เหลือคนน้อย ก็เข้าไปยังศาลาของตน พระเถระก็ยืนอยู่ที่ประตูบรรณศาลาของอัคคิทัต ก็ไปที่หัวหน้าใหญ่เลยเนาะ ไปคุยกัน เขาได้ยินเสียงของพระเถระก็กล่าวว่า นั่นใคร เพราะความเป็นผู้กระด้าง ใครมาเนาะ อย่างนี้นะ เป็นต้นนะ ก็เพราะตัวเป็นใหญ่เนาะ พอคนอื่นมาก็พูดด้วยความกระด้าง พระเถระก็กล่าวว่า ข้าพเจ้าเป็นพราหมณ์นะ อัคคิทัตก็กล่าวว่า ท่านพูดอะไร พระเถระก็เลยบอกว่า ขอท่านจงให้ที่พักแก่ข้าพเจ้าสักคืนหนึ่งนะ ก็มาขอที่พักนะ ขอพักคืนหนึ่ง อัคคิทัตพราหมณ์ก็กล่าวว่า ในที่นี้ไม่มีที่พักนะ มันเต็มแล้วเนาะ คนเยอะ นะ พระเถระก็เลยกล่าวขึ้นว่า ท่านอัคคิทัต บรรดาพวกมนุษย์ก็ย่อมไปหามนุษย์ พวกโคก็ย่อมไปหาโคนะ พวกบรรพชิตก็ไปหาบรรพชิต ท่านอย่าได้ทำอย่างนั้นเลย ท่านจงให้แก่ที่พักของข้าพเจ้าเถิดนะ เวลาไปไหนเนาะ พระก็ต้องไปหาพระ นะ โคก็ต้องไปหาฝูงโค เดินรวมๆ กันไป อัคคิทัตก็เลยกล่าวว่าท่านเป็นบรรพชิตหรืออ๋อแต่ห่มคลุมไปเนาะเลยไม่รู้นะอินเดียก็ส่วนมากก็คลุมตัวใช่ไหม อาจจะเหมือนกัน พราหมณ์เลยก็เลยไม่รู้ พระเถระก็เลยกล่าวว่าใช่เราเป็นบรรพชิตนะอัคคิทัตก็เลยถามว่าไหนล่ะ บริขารของท่านพวกบาตรจีวรอะไรอยู่ไหนนะพระเถระก็เลยเปิดจีวรให้ดูนะนี่ไงอยู่ในจีวรนี่เอง พราหมณ์นั้นก็ กล่าวว่าท่านถือบริขารเที่ยวไปหรือนะลำดับนั้นพระเถระก็กล่าวว่า อัคคิทัตท่านอย่าโกรธเลย นะเนยโกรธเฉยเลยเนาะ <laughs> คนพาลเนาะบางทีก็พูดอะไรมากไม่ได้ก็เลยโกรธ ก็ขอสถานที่อยู่นั่นแหละนะพระเถระก็เลยมองเห็นกองทรายนะ ก็เลยถามว่าใครอยู่ในที่นั้นนะท่านก็เลยกล่าวว่ามีพญานาคตัวหนึ่งอยู่เนี่ยพระเถระก็บอกว่างั้นข้าพเจ้าก็จะอยู่ในที่นี้แหละ นะพราหมณ์ก็ไม่ให้เนาะเพราะว่ากลัวอะไรกลัวพระเถระจะถูกนาคทำร้ายนั่นแหละ พระเถระก็ได้มองเห็น เนินกองทรายนั้นนะ นาคราชเห็นพระเถระนั้นแล้วจึงดำริว่าสมณะนี้มาข้างนี้ เห็นจะไม่ทราบความมีอยู่ของเราเราจะบังขวัญให้พญานาคนั้นตายพญานาคนี่ก็โหดเนาะแกเห็นก็จะให้ตายซะแล้ว นะยังไม่ทันคุยอะไรกันเลย พระเถระก็เลยคิดว่านาคนี้เห็นจะเข้าใจว่าเราบังหวนควันไม่ได้หรือ นะ ก็คิดนะว่านาคนี้คงคิดว่าเราทำอะไรไม่ได้นั่นแหละ พระเถระนะก็เลยบังหวนควันตอบนะพระเถระเป็นผู้มีฤทธิ์มากนะ นะเลยเอาควันนั่น ฟุ้งใส่พญานาคเลยนะ แม้ควันนั้นก็ขึ้นไปถึงพรหมโลกโอ้โหแรงมากนะขึ้นไปข้างบนเลย ควันนะไม่เบียดเบียนพระเถระเบียดเบียนแต่พญานาคเพราะอะไรพระเถระมีฤทธิ์มาก ควันนั้นมันก็เลยไปทำร้ายแต่นาคเท่านั้น นะแล้วก็บังหวนไฟนะไฟก็ไปถึงพรหมโลกเหมือนกันและไฟนั้นก็เบียดเบียนแต่นาคไม่เบียดเบียนพระเถระ ก็ลำดับนั้นสรีระของพญานาคทั้งสิ้นเป็นราวกับถูกคบเพลิงลน นะร้อนน่าดู หมู่ฤาษีแลดูแล้วคิดว่านาคเผาสมณะ หรือ นะก็คิดไปเนาะเพราะว่ามันมองไม่เห็นนะควันมันเยอะทั่ว ก็สงสัยไปว่าสมณะก็น่าจะถูกเผาไปแล้ว ก็พระเถระนั้นทรงทรมานนาคราชทำให้หมดพยศแล้วนั่งบนกองทราย เอานาคราชทำขนดบนกองทรายนะทำล่มให้เลยนะ ขึ้นไปนั่งอยู่แล้วก็แผ่พังพานประมาณเท่าห้องโถงเท่าเรือนยอดเนอน่าจะใหญ่กว่าศาลาอีกเนาะ <laughs> พญานาคมีฤทธิ์มากเนาะก็ทำห้องให้เลย กั้นอยู่เบื้องบนพระเถระ หมู่ฤาษีไปยังสำนักของพระเถระแต่เช้าตรู่ นะก็จะไปให้ดูนั่นแหละว่า พระเถระเนี่ยตายหรือยัง แล้วก็ไปเห็นอะไร เห็นพญานาคนี่ทำห้องให้พระเถระเนาะ ไม่เบียดเบียนพระเถระเลยนะ ก็ในขณะก็คิดว่า โอ้ น่าอัศจรรย์เนาะ ท่านผู้เจริญ ด้วยอานุภาพของสมณะเห็นปานนี้ พระเถระสามารถทรมานนาคได้แล้วนะ ก็ยินดีเลยเนาะ โอ้ พระเถระทรมานนาคได้ ก็ในขณะนั้นพระศาสดาก็มานะ พระเถระเห็นพระศาสดาแล้วก็จึงลุกถวายบังคมนะ ก็กราบนะตามปกติ ก็ลำดับนั้นฤาษีทั้งหลายก็พูดกับพระเถระนั้นว่า สมณะนี้เป็นใหญ่แม้กว่าท่านหรือ นะ ก็กลับมาถามพระเถระ พระเถระก็เลยกล่าวว่า นั่นเป็นศาสดา นะ เป็นอาจารย์ของข้าพเจ้า นี่ข้าพเจ้าเป็นสาวกนะ เป็นผู้ฟังคำสอนของพระพุทธเจ้านี่แหละนะ ก็พระศาสดาก็นั่งประทับที่บนยอดกองทรายนะ หมู่ฤาษีก็ประคองอัญชลีชมเชย นะ นี่ก็เลื่อมใสขึ้นมาทันทีเนาะ พอเห็นพระเถระปราบแล้ว นี่องค์นี้เป็นอาจารย์ เป็นยิ่งกว่าพระเถระอีกนะ อานุภาพของสาวกยังเพียงนี้ ส่วนอานุภาพของพระเถระจักเป็นเช่นไร นะ ก็คิดสงสัยกัน พระศาสดาก็ตรัสเรียกอัคคิทัตมาแล้วตรัสถามว่า อัคคิทัต เมื่อท่านให้โอวาทแก่สาวกและอุปัฏฐากทั้งหลายของท่านย่อมให้ว่าอย่างไร นะ ก็เลยเรียกมาถามเนาะ เวลาให้โอวาทให้เนี่ยแหละ ให้อย่างไร เพราะพราหมณ์อัคคิทัตก็เลยกล่าวว่า ข้าพระองค์ให้โอวาทแก่สาวกและอุปัฏฐากเหล่านั้นว่า ท่านทั้งหลายจงถึงภูเขาเป็นที่พึ่ง จงถึงป่า จงถึงอาราม จงถึงต้นไม้ว่าเป็นที่พึ่ง ว่าด้วยบุคคลถึงวัตถุทั้งหลายมีภูเขาเป็นต้นนั้นว่าเป็นที่พึ่ง ย่อมพ้นจากทุกข์ทั้งปวงได้ อันนี้เป็นคำสอนของอัคคิทัตนะ นะ ถึงต้นไม้ถึงภูเขานะ พระศาสดาก็เลยตรัสว่า อัคคิทัต บุคคลถึงวัตถุทั้งหลายมีภูเขาเป็นต้นนั้นว่าเป็นที่พึ่ง ย่อมไม่พ้นจากทุกข์เลย ส่วนบุคคลใดถึงพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ว่าเป็นที่พึ่ง ย่อมพ้นจากทุกข์ในวัฏฏะทั้งสิ้นได้ ในวัฏฏะในการเวียนว่ายตายเกิดนะ นะ เนี่ยสามารถพ้นได้เนี่ย ก็ต้องถึงพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์เท่านั้นนะ ถึงจะบรรลุถึงอริยผลได้นะ ถึงจะสิ้นทุกข์ได้ ก็เลยภาษิตคาถาว่า มนุษย์เป็นอันมาก เมื่อถูกภัยคุกคามแล้ว ย่อมถึงภูเขา ป่า อาราม รุกขเจดีย์ว่าเป็นที่พึ่ง สรณะนั้นไม่เกษม แล สรณะนั้นไม่อุดมนะ ไม่เกษมคือไม่ปลอดภัยนะ และก็ไม่สูงสุด เพราะว่าบุคคลอาศัยสรณะนั้นแล้วย่อมไม่พ้นจากทุกข์ทั้งปวงได้นะ อาศัยได้ก็อาศัยได้แป๊บเดียวเนาะ นะ ทำมาค้าขายอะไรแบบนี้เป็นต้น ก็แค่ได้แค่ชาตินี้ ไม่สามารถที่จะทำให้พ้นทุกข์ได้ ส่วนบุคคลใดถึงพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ว่าเป็นที่พึ่ง ย่อมเห็นอริยสัจสี่นะ คือทุกข์ แล้วก็เหตุให้เกิดทุกข์ก็คือสมุทัยนะ แล้วก็ความก้าวล่วงทุกข์ก็คือนิโรธ และมรรคมีองค์แปดอันประเสริฐนะ หนทางเพื่อความดับทุกข์นั่นเอง ซึ่งยังสัตว์ทั้งหลายให้ถึงความสงบแห่งทุกข์ด้วยปัญญาอันชอบ สรณะนั้นแล ของบุคคลนั้นเกษมและอุดมนะ ปลอดภัยและสูงสุด เพราะบุคคลอาศัยสรณะนั้นแล้วย่อมพ้นจากทุกข์ทั้งปวงได้นะ <coughs> ทีแรกที่ว่าให้ความว่ามนุษย์เหล่านั้นเมื่อเกิดมีภัยนะ บางทีก็ไปอาศัยต้นไม้ อาศัยอาราม อาศัยรุกขเจดีย์ต้นไม้นะ นะ ไปขอบุตรมั่ง อย่างนี้เป็นต้นนะ ถามว่าเขาจะพ้นทุกข์ได้ไหม ไม่ได้เนาะ เพราะว่าอยู่ในการขอ สรณะนั้นท่านกล่าวว่าไม่เกษมไม่อุดม ด้วยว่าบรรดาสัตว์ทั้งหลาย ผู้มีความเกิดเป็นต้นเป็นธรรมดานะ อันนี้ก็เป็นต้นเหตุแห่งความทุกข์เนาะ เกิดมาก็มีชรามรณะ โสกะปริเทวะทุกข์โทมนัสนะ ติดตามมาด้วยนะ ต้นเหตุก็คือความเกิดนี่แหละ แม้ผู้อาศัยสรณะนั้นก็ย่อมไม่พ้นจากทุกข์นะ มีการเกิดนั่นแหละเป็นต้นได้ แต่ผู้ใดนะอาศัยพุทธเจ้านะ ถึงพุทธเจ้า เป็นคฤหัสถ์ก็ตาม เป็นบรรพชิตก็ตามนะ อาศัยกรรมฐานนะ จะเป็นสมถะก็ดี วิปัสสนาก็ดีนะ ตามระลึกถึงพระพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์เป็นต้นว่า แม้เพราะเหตุอย่างนี้ พระผู้มีพระเจ้าเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้านะ ก็ระลึกถึงอยู่เนืองๆ ใช่ไหม ระลึกถึงพระธรรม ระลึกถึงพระสงฆ์ว่าเป็นที่พึ่ง ด้วยสามารถแห่งความเป็นวัตถุอันประเสริฐนะ เป็นสิ่งที่ประเสริฐสูงสุดนะ ไม่มีสิ่งอื่นยิ่งกว่า แบบนี้ การถึงสรณะนั้นนะ ว่าเป็นที่พึ่งของบุคคลแม้นั้น ยังกำเริบยังหวั่นไหวด้วยกิจมีการไหว้อัญญเดียรถีย์เป็นต้นนะ ก็คือยังไม่เป็นพระโสดาบันนะ ก็ยังไปไหว้อย่างอื่นได้ใช่ไหม บุคคลไหว้พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ แต่ถ้ายังหวั่นไหวอยู่ก็ยังไปไหว้อย่างอื่นได้อยู่ แต่พระผู้มีพระภาคเจ้า เพื่อจะแสดงความที่การระลึกนั้นไม่หวั่นไหว เมื่อจะทรงประกาศสรณะอันมาแล้วโดยมรรคนั่นแลนะ เมื่อบรรลุโสดาปัตติมรรค ตามด้วยโสดาปัตติผล ก็จะไม่หวั่นไหว จึงตรัสว่าย่อมเห็นอริยสัจสี่นะ จะเห็นได้ก็นู่นแหละ ต้องเป็นมรรคนู่นแหละเนาะ ถึงจะเห็นอริยสัจสี่ด้วยปัญญาอันชอบด้วย นะ ก็ความเห็นถูกเห็นตรงนั่นเองนะ ด้วยว่าบุคคลใดถึงรัตนะทั้งหลายมีพระพุทธรัตนะเป็นต้นว่าเป็นที่พึ่ง ด้วยสามารถแห่งการเห็นสัจจะสรณะนั้นของบุคคลนั้นเกษมและอุดมนะ ปลอดภัยและสูงสุด และบุคคลนั้นอาศัยสรณะนั้นย่อมพ้นจากทุกข์ในวัฏฏะ ก็คือการเวียนว่ายตายเกิดนะ เมื่อถึงตรงมรรคเนาะ ก็จะไม่เวียนว่ายตายเกิดอีกแล้วนะ ถึงจะเวียนก็เวียนอีกแค่เจ็ดชาติเป็นที่สุดเนาะ นั่นแหละ เพราะเหตุนั้นพระพุทธเจ้าจึงตรัสว่า เอตังโข สรณัง เขมัง ก็คือสรณะนั้นเป็นสรณะอันเกษมสูงสุดปลอดภัยนั่นเอง ในการจบธรรมเทศนา ฤาษีเหล่านั้นแม้ทั้งหมดก็บรรลุอรหันต์พร้อมด้วยปฏิสัมภิทานะ ปฏิสัมภิทาสี่นะ ถวายบังคมพระศาสดาทูลบรรพชาแล้วนะ เมื่อบรรลุก็ขอบรรพชาเลยออกบวช พระศาสดาก็ทรงเหยียดพระหัตถ์ออกจากจีวรนะ และก็ตรัสว่า ท่านทั้งหลายจงเป็นภิกษุมาเถิด จงประพฤติพรหมจรรย์ นี่เป็นการบวชนะ เรียกว่าเอหิภิกขุนะ เชิญมาเป็นภิกษุเลยนะ เป็นการบวชของพุทธเจ้านั่นเอง นะ เรียกว่าเป็นพระอรหันต์ไปนะ สั่งสมบุญบารมีมาถึงพร้อม พระเจ้าก็ไปพระราชทานความเป็นพระอรหันต์ให้นะ ก็ในขณะนั้นนั่นเองนะ ฤาษีเหล่านั้นมีผู้ทรงไว้ซึ่งบริขารแปด ดุจพระเถระมีพรรษาตั้ง 100 เนาะ มีเป็นพระอรหันต์แล้วเนาะ ก็เป็นผู้ถึงความน่าเลื่อมใส ก็วันนั้นได้เป็นวันที่ชาวแคว้นอังคะ มคธะ และกุรุ แม้ทั้งปวงถือเครื่องสักการะมา อาจจะเป็นวันพระก็ได้เนาะ มาทำบุญกันเยอะเนาะ ก็มากันทั้งหมดนั่นเอง ชนเหล่านั้นก็ถือเครื่องสักการะมาแล้ว เห็นฤาษีเหล่านั้นแม้ทั้งหมดบวชแล้ว ก็คิดว่า อัคคิทัตของพวกเราเป็นใหญ่ หรือสมณโคดมเป็นใหญ่นะ ก็คิดกันอยู่เนาะ ว่าใครเป็นใหญ่ ก็ได้สำคัญว่าอัคคิทัตเนี่ยเป็นใหญ่แน่นอนเนาะ เพราะมีพวกเยอะเนาะ และพระศาสดาก็มาหาด้วย ก็เลยคิดไปแบบนั้น เพราะเหตุที่พระสมณโคดมมาหา พระศาสดาก็ทรงตรวจดูอัธยาศัยของชนเหล่านั้น ก็ตรัสว่า อัคคิทัต เธอจงตัดความสงสัยของบริษัทนะ ว่าเนี่ย เขาคิดว่าใครเป็นใหญ่เนี่ย เธอตัดความสงสัยที อัคคิทัตนั้นก็ทูลกลับว่า แม้ข้าพระองค์ก็หวังเหตุโดยประมาณนี้เหมือนกันนะ ท่านก็เห็นเหมือนกันนะ ว่าชนสงสัยเนาะ เพราะความที่ท่านมีฤทธิ์มาก ก็ดังนั้นก็เหาะขึ้นไปสู่เวหาสด้วยกำลังฤทธิ์นะ แล้วก็ลงมากราบพระศาสดาบ่อยๆ ถึงเจ็ดครั้งนะ ก็คือขึ้นไปหนึ่งลำตาลแล้วก็ลงมากราบ สองลำตาลลงมากราบแบบนี้นะ ก็เหาะขึ้นไปเลยแล้วก็ลงมากราบเนาะ นี่นะ ก็น่าอัศจรรย์เนาะ ด้วยความเป็นผู้มีฤทธิ์ ก็ประกาศความที่ตนเป็นสาวกว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นศาสดาของข้าพระองค์ ข้าพระองค์เป็นสาวก นี่นะ ก็ประกาศไป ชนทั้งหลายก็เลื่อมใสเนาะ นะ เรื่องนี้ก็จบเนาะ เรื่องที่พึ่งอันเกษมอันสูงสุดนะ เพราะเราเกิดมาแล้วก็ต้องเวียนว่ายตายเกิดเนาะ เมื่อไหร่ที่ยังไม่สิ้นสุดก็ต้องเวียนไปเรื่อยๆ แต่ถ้ามันเวียนไปด้วยทุกข์ล่ะ มันจะเป็นยังไง คนยากจนอย่างนี้นะ คนพิการอะไร อันนี้ก็มากมายใช่ไหม หรือเวียนไปด้วยสัตว์เดรัจฉานจะเป็นยังไง นี่ถูกกัดอยู่ทุกวันนี่ <laughs> มาถึงทีไรก็ถูกกัด ถูกกัด นี่เห็นไหม นี่ก็เป็นผลที่เขาทำมาเหมือนกันนะ เรามีปัญญาเราก็พิจารณาเนาะ นี่ เพราะว่าไม่รักษาศีลเนาะ ถึงได้เป็นสัตว์เดรัจฉานนะ แล้วก็เติมถูกรังแกเพราะอะไร ผลของปาณาติบาตนี่แหละ นะ บุคคลผู้ฆ่าสัตว์ไว้นะ ก็ต้อง ถ้าฆ่าเขาก็ตายนะ แต่ผลอีกมากมายนะ หลายอย่าง ถูกรังแกมั่ง อ่อนแอมั่งนะ มีทุกข์นะ ร่างกายอ่อนแอ นี่ก็เป็นผลของปาณาติบาตเหมือนกัน ของเรานี่ก็มาให้ทานเนาะ มารักษาศีล มาฟังธรรม นี่ก็เรียกเป็นทางอันเจริญเนาะ ทางที่สัตบุรุษทั้งหลายนะ มีพุทธเจ้าเป็นต้นสรรเสริญนะ วันนี้ก็ขออนุโมทนาบุญกับญาติโยมทั้งหลายเนาะ ที่ได้มาให้ทานก็ดี ให้มารักษาศีลก็ดี มาฟังธรรมก็ดีนะ ขอบุญทั้งหลายนะ ที่กล่าวมาแล้วนะ จงเป็นเหตุเป็นปัจจัยนะ เพื่อความพ้นจากทุกข์นะ ในอนาคตกาลอันใกล้ด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญ